รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย เดอะเวโรนาแอททับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง วกส เสาหลักองค์ความรู้คู่วงการเกษตรไทย ด้วยความปรารถนาดียิ่งจาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ สำหรับกิจกรรมเปิดบ้านของกลุ่มสีหราช หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูง หรือ วกส รุ่นที่ สาม ในวันนี้ชัดจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน กันที่บริษัทฮิตาชิแอสเตโมโคราชเบรกซิสเต็มจำกัด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งเราจะไปกันที่บริษัท CLP Engineering จำกัด จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องสีข้าวและเครื่องจักรกลทางการเกษตร ฝีมือคนไทยมาตรฐานญี่ปุ่น ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ หลักสูตรวิทยาการเกษตรระดับสูงหรือ วกส หลักสูตรเพื่อขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทย ให้เป็นผู้นำในระดับนานาชาติ ด้วยวิทยาการเกษตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ภายใต้หลักการตลาดนำการผลิต และเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อความสมดุล มั่นคงและยั่งยืน
สวัสดีค่ะ พวกเราวกสสาม
กลุ่มศรีราช
ค่ะ
พงศธรฉันทรัตน์นะครับ เป็นกรรมการบริหารอยู่ที่บริษัทซัสโก้จำกัดมหาชนนะครับ
ค่ะวรัญญาบุญวิวัฒน์นะคะ นายกสมาคมการค้าผู้ผลิตปุ๋ยไทย แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทวิวัฒน์กสิกิจจำกัดนะคะ
ครับผมยินธีรวาทนะครับเอ่อเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส พี เอ็ม Farm จำกัดนะครับ
สวัสดีนะครับ ผมธนารัตน์จิตพายัพนะครับ เป็นรองกรรมการผู้จัดการ ที เอส ซี บริษัท ที เอส ซี จี Holding จำกัดนะครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะจงกนีแก้วสดนะคะเป็นรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยสายบริหารค่ะก็ต่อไปนะคะก็เป็นน้องสาวคนสวยเป็นน้องเล็กในกลุ่มเรานะคะก็ลองฟังกิจการของน้องน้ำมนต์ค่ะเชิญค่ะน้องน้ำมนต์
สวัสดีค่ะ วัชราลีโกมลชัยนะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการอยู่ที่บริษัท ซี แอล พี ค่ะ ก็วันนี้ที่มาที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็จะพามาดูจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็น ซี แอล พี นะคะ ก็เป็นโรงงานของ Hitachi Artismo นะคะ ก็เราผลิตเครื่องเอ่อชิ้นส่วนยานยนต์นะคะ ก็จะเป็นกลุ่มตระกูลเบรกเป็น Safety Part ค่ะ ก็อยากจะพามาดูนวัตกรรมว่าโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนที่เน้นความปลอดภัยระดับโลกเนี่ยจนมาสู่สินค้านวัตกรรมเชิงเกษตรเนี่ยของเรามีอะไรบ้างค่ะ
บริษัทฮิตาชิแอสเตโมโคราชเบรกซิสเต็มจำกัด เป็นหนึ่งในผู้นำในการผลิตเบรกและชิ้นส่วนอลูมิเนียมสำหรับยานพาหนะ ทั้งประเภท สอง ล้อและ สี่ ล้อ ภายใต้การสนับสนุนจากบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่น และด้วยความสามารถในการออกแบบและขึ้นรูปด้วยตัวเอง จึงตอบโจทย์การผลิตจากลูกค้าระดับประเทศได้หลายรูปแบบ คุณมานพ ลี้โกมลชัย รองประธานบริษัทฮิตาชิแอสเตโมโคราชเบรกซิสเต็มจำกัดและประธานกลุ่มบริษัท CLP ยังต่อยอดแนวความคิดโดยการนำความรู้และเทคโนโลยีมาสร้างเครื่องจักรกลทางการเกษตร เพื่อชีวิตที่ดีของเกษตรกรค่ะ นอกจากนี้ยังได้ช่วยเหลือชุมชนและดูแลคุณภาพชีวิตของพนักงาน รวมถึงสมาชิกในครอบครัวอีกด้วยนะคะ
มันเริ่มมาจากเอ่อ local content ที่รัฐบาลกำหนดว่ามอเตอร์ไซค์แต่ละรุ่นเนี่ยที่จะผลิตอีกตั้งแต่ปี เจ็ดเก้า ตอนนั้นเขาพูดมาตั้งแต่ปี เจ็ดห้า แล้วฮะเขาบอกว่าในปี เจ็ดเก้าแปดศูนย์ นี่จะต้องอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์จะต้องผลิตในประเทศ หลังจากที่คลุกคลีกับ งานของ โอ อี เอ็ม มาเกือบ สี่สิบ กว่าปีเนี่ยนะฮะ ทำให้เราได้เทคโนโลยีในเรื่องของการผลิต ก็เลยมีความมีความฝันนะความฝันว่าเราทำยังไงเราอยากจะให้เอาเทคโนโลยีเนี่ย สื่อไปที่เกษตรกรให้เขาจะได้ใช้ ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆมีคุณภาพนะฮะตรงนี้ก็คือคือคือจุดจุดเริ่มต้นที่ว่าเอ๊ะเราเราเราไม่น่าจะจบอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นมาตรฐานอะไรต่างๆที่ที่เราใช้ที่นี่มันน่าจะสื่อสื่อใส่เข้าไปในในในผลิตภัณฑ์ที่เราจะสื่อไปให้กับ กลุ่มเกษตรกรซึ่งดูดูแล้วนี่ น่าจะมีมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆกว่านี้มาใช้ก็เลยเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเออเราเราเราสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีดีๆเนี่ยเอามาสื่อกับสินค้าเกษตรจริงๆแล้วอย่างเมื่อกี้เราไปดูโรงสีใช่ไหมฮะโรงสีข้าวเราก็อยากให้ให้ให้พนักงานเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงไอการที่ได้กินข้าวที่สีใหม่ๆสดๆแล้วก็ มันก็อร่อย มันก็มันก็เป็นประโยชน์กับเขา และที่ที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือข้าวเปลือกที่เราซื้อก็ซื้อจากชุมชนรอบๆตรงนี้นะฮะ มันก็ได้ ซี เอส อาร์ ที่ที่ที่ดีฮะเพราะว่าชุมชนแถบนี้ก็เป็นลูกลูกหลานเขาก็ทำงานที่นี่ <laughs> มันไอการที่ที่พอเขาได้กินข้าวบอกเนี่ย ข้าวของที่บ้านเขาปลูกมาเนี่ย มันเป็นความภูมิใจอีกอันหนึ่งผมคิดว่ามันเป็น ซี เอส อาร์ ที่ดีมากๆฮะ
ฟังดูเหมือนเป็นโรงงานนะแต่เข้ามาแบบเขียวร่มรื่นมีโรงสีมีอะไรดูเป็นแบบ บรรยากาศดีมากเลย
อืม
เขาเรียกความเป็นอยู่ของพนักงานมันก็ดีไปด้วยนะผมว่า
ครับ
นั่งอยู่ก็ได้ยินเสียงลมกันเนาะ สิ่งที่ที่รู้สึกว่าเย็นใจก็คือเหมือนจริงๆเราอยู่ในเมืองไทยนะแต่บรรยากาศของโรงงานฮิตาชิอัสเทโมเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย
ก็รู้สึก อบอุ่นครับทุกครั้งที่มาอยู่รวมกัน จริงๆที่เราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมหนัก ส่วนมากนะครับ
อืม
ทั้งโลหะทั้งหลอมความร้อนทั้งอะไรแต่เราเดินเข้าไปเนี่ยเราสัมผัสเหมือน เหมือนปลอดภัย
อืม
ไม่ได้รู้สึกอันตรายอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าตรงนี้น่าน่าสนใจแล้วก็น่าเป็นที่ให้ คนไทยหรือว่า โรงงานทั่วไปมาศึกษามาดูเพื่อเป็นต้นแบบเพื่อไปพัฒนาเพื่อไปส่งเสริมรายได้ให้ประเทศไทยกับอุตสาหกรรมไทยในอนาคตนะครับ
อืม
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณคุณพ่อขอบคุณ
อืมอืมครับ
น้ำมนต์ด้วยว่ามาวันนี้เห็นอะไรดีเยอะมากเลย
ครับ
แล้วก็เป็นตัวอย่างโรงงานตัวอย่างแหละ แล้วก็ผมว่าสวัสดิการด้วยอะไรด้วยดูดีดูพนักงานมีความสุขนะครับ หลายอย่างมันเป็น initiative ที่ฟังเรื่องทั้งมีทั้งเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะ มี robot มี มีใช้พวก ปรับปรุง efficiency ของโรงงาน แล้วประทับใจเนี่ยไอตัวโรงสีมากเลยเออชอบมากเลยอ่ะมันเป็นไอเดียที่ดีแล้วก็มันได้ช่วยส่งเสริมด้วยนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อแล้วก็น้ำมนต์นะครับแล้วก็ที่ได้มีโอกาสได้พาผมมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเลยอันนี้คือไม่เคยเห็นโรงงานที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะฮะแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยเยอะมากๆนะครับผม
ครับ
แล้วมันก็มันมาจากธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของ
อืม
น้ำมนต์ด้วยใช่ไหมเอออุตสาหกรรมการเกษตรไอ้เครื่องจักรการเกษตร
ครับ
เดี๋ยวจริงๆศรีราชต้องไปดูอันนู้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปอุดหนุนกันหน่อยนะ
ศรีราชหนุนเต็มที่หนุนเต็มที่
ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ค่ะก็จริงๆโอนอะดูแลส่วนกิจการของคุณพ่อเนี่ยจะดูในส่วนของธุรกิจที่เป็นตัวใหม่นะคะที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรเราก็ยังยึดแนวทางของคุณพ่ออยู่คือ
อืม อืม อืม
คอนเซปต์ของบริษัท ซี แอล พี นะคะก็เรามองในเรื่องของ well-being หรือว่าสุขภาวะของทุกคนไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเราเราก็ยึดแนวทางหลักการคล้ายๆกันเนี่ยแหละค่ะก็คือที่โรงงานของเราที่นวนครก็ทานข้าวที่สีเอง
อืมอืม
เริ่มมีสวัสดิการในเรื่องของเอ่อ ห้องออกกำลังกายเอยอะไรเอยเพื่อที่ทำให้พนักงานนะคะมีสุขภาวะหรือ well-being ที่ดีพร้อมที่จะกลับเข้ามาทำงานในขณะเดียวกันในของกลุ่มลูกค้าเราอะค่ะที่เราได้ไปส่งเสริมนวัตกรรมให้ ในช่วงปีที่แล้วปีที่ผ่านมาจะเป็นช่วงที่เขาประสบภัยในเรื่องของน้ำท่วมต่างๆ แล้วก็มีการเข้าไปช่วยเหลือกลุ่มที่มีปัญหาสร้างความเป็นครอบครัวของเราก็ยังยึดคอนเซปต์เหมือนกับที่คุณพ่อทำกับที่นี่ค่ะ
อืม
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปศึกษาดูงานที่บริษัท ซี แอล พี Engineering จำกัดจังหวัดปทุมธานี บริษัทนี้เป็นผู้ผลิตเครื่องสีข้าวและเครื่องจักรกลทางการเกษตรฝีมือคนไทยมาตรฐานญี่ปุ่น ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงนี้ชัดจะพาคุณผู้ชมไปที่บริษัท ซี แอล พี Engineering จำกัดจังหวัดปทุมธานีค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเครื่องสีข้าวรวมถึงเครื่องจักรกลทางการเกษตรที่เป็นฝีมือคนไทยแต่ได้มาตรฐานญี่ปุ่นนั้นมีดียังไงบ้างค่ะ บริษัท ซี แอล พี Engineering จำกัด คือบริษัทผู้ผลิตเครื่องสีข้าวและเครื่องจักรกลทางการเกษตร ฝีมือคนไทยมาตรฐานญี่ปุ่น ที่ถือกำเนิดจากบริษัทผู้ผลิตและจัดจำหน่ายชิ้นส่วนยานยนต์ในเครือกลุ่มบริษัทมโนยนต์ ที่เป็นหนึ่งในบริษัทที่โดดเด่นที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย มายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีค่ะ ตามสโลแกน ร่วมคิด ร่วมสร้างเพื่อชีวิตที่ดีกว่าค่ะ
ผมทำทำงานทางด้านชิ้นส่วนยานยนต์นะฮะเราทำพวก โอ อี เอ็ม มาเกือบสี่สิบกว่าปี ปัจจุบันก็ยังก็ยังทำอยู่จอยโดยใช้วิธีจอยกับทางญี่ปุ่น แล้วใช้โน้ตฮาวของทางญี่ปุ่น มาส่วนเราก็บริหารทางด้าน indirect ด้านด้านหลังบ้านให้กับเขาเรื่องคนเรื่องอะไรต่างๆอันนี้คือประสบการณ์ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่เราทำมาเนี่ย ก็ก็เราก็ได้ประโยชน์จากจากกิจกรรมอันนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ อันนี้พอเราทำมานานๆเข้าเราเราเรารู้สึกอยู่อย่างว่า อยากจะมี ทีม อาร์ แอนด์ ดี พัฒนาผลิตภัณฑ์สามารถที่จะคิดสามารถที่จะออกแบบ ด้วยตัวเองได้เนี่ย มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราให้ให้เราสร้างตรงนี้เราก็มีทีมงานเราก็มีการพัฒนาเข้าไปเรื่อยๆ นี่เราก็เราก็วิ่งเข้าไปหาว่าเอ๊ะเราจะเราจะทำทำอะไรที่จะที่จะตอบโจทย์ให้กับสังคมด้วยก็คงมาวิ่งวิ่งมาเรื่องของของการเกษตรเราโคกับทาง ญี่ปุ่นเขาที่เขาเป็นเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์แล้วก็เอาโน้ตฮาวที่ดีๆเนี่ยมา combine กับของเราเพราะฉะนั้น ชิ้นส่วนหรือเรื่องงานของเราเครื่องจักรของเรานี่ ผมมั่นใจว่าเราได้มาตรฐานเพราะญี่ปุ่นเขาทำกันมา <laughs> เยอะมากแล้ว เราเราก็จะได้ ความรู้ดีๆมามาเอามาสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ด้วยวิธีนี้ฮะผมผมเชื่อว่า เราเราสามารถที่จะการันตีกับลูกค้าได้ว่าของที่ผลิตจากเรานะฮะ ไม่มีปัญหาและเราก็จะมีทีมเอ่อเรื่องของ service เรื่องของการบริการหลังการขายที่ที่ตามที่ที่เราจะตามไปทำเราจะตามไปดูทุกแห่ง อันนี้ก็ก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่ที่เราที่เราสร้างขึ้นมา
พูดถึงบริษัท ซี แอล พี นะคะ ก็อย่างแรกเลยคงต้อง มา อธิบายก่อนว่า ซี แอล พี ย่อมาจากอะไร ซี แอล พี ย่อมาจากคำว่า Challenging Learning แล้วก็ Positive Innovation ค่ะ ก็คือความท้าทายเรียนรู้เพื่อที่จะสร้างนวัตกรรมเชิงบวกให้กับสังคมนะคะ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นแกนหลักของกลุ่มบริษัทเราเลยที่เราตั้งใจมุ่งมั่นที่จะสร้างนวัตกรรมให้กับวงการเกษตรของประเทศไทย แล้วก็รวมไปถึงของทั่วโลกด้วยค่ะ ก็จากที่ได้เล่ากันมาเนาะว่าที่จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมาเป็นยังไงเนี่ยค่ะ พอได้มาทำ ซี แอล พี เนี่ยก็ถือว่าเป็น challenge หรือว่าเป็นความท้าทายอันนึงของมนเองมากๆ ที่ได้มาทำองค์กรนี้นะคะ เราเริ่มต้นจากแนวคิดในเรื่องของการสร้าง well-being หรือว่าสุขภาวะของคน ก็อย่างที่เคยได้พูดไปเนาะว่าเรามีแนวคิดเนี้ยตั้งแต่ที่เราทำ โอ อี เอ็ม ตั้งแต่ที่แรกนะคะ ก็ที่พาไปดูเนาะที่ฮิตาชิก็เป็นเรื่องของ well-being สุขภาวะของพนักงานหรือ ชุมชนรอบด้าน ทั้งในนวนครเอง โคราชหรือว่าขอนแก่น ทีนี้เราจากแนวคิดเดิมอะค่ะ เราอยากที่จะเอาความรู้ความสามารถของเราเนี่ยท้าทายขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โดยการสร้างองค์กรใหม่ที่ คำนึงถึงสุขภาวะของคนในภาพกว้างมากยิ่งขึ้น ก็คือประชากรของทั้งประเทศทั้งผู้ผลิตที่เป็นเกษตรกร รวมถึงผู้บริโภคที่ บริโภคสินค้าทางเกษตรของประเทศไทย ก็เลยเกิดมาเป็น ซี แอล พี ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ซี แอล พี เราก็ดำเนินธุรกิจภายใต้แนวคิดหรือสโลแกน Empowering a Better Life นะคะ ร่วมคิดร่วมสร้างเพื่อชีวิตที่ดีกว่า เรามองว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งกับทั้งเกษตรกรและผู้บริโภคที่จะร่วมคิดแล้วก็ร่วมสร้างนวัตกรรม แล้วก็สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นนะคะ ไปด้วยกันอย่างยั่งยืนค่ะ เราก็เลยมาเปิดเป็น Product Line Up ใหม่ ที่เน้นเรื่องของนวัตกรรมจริงๆ คุณภาพจริงๆ เพื่อที่จะสร้างสินค้าทางการเกษตรที่มีคุณภาพสูงสุดก็จนถึงปัจจุบันนะคะใน Product Line Up เนี้ยเราได้สร้างสินค้ากลุ่มแปรรูปของข้าวนะคะเราจะเรียกว่าเป็นกลุ่มสินค้านวัตกรรมสร้างข้าวคุณภาพ เริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการอบ คัดสีแล้วก็แพคเกจจิ้งจนทุกวันนี้เราได้นวัตกรรมเครื่องอบข้าวนะคะที่มีคุณภาพสูงที่ทำให้ข้าวของเกษตรกรที่ตั้งใจปลูกมาเป็นอย่างดีเนี้ยสามารถแปรรูปออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพดียิ่งขึ้นไปอีกได้ ซึ่งในในฟังก์ชันของตัวเครื่องอบเองเนี่ยก็มี partition มีช่องข้างในที่ค่อนข้างเยอะมาก มีลมต่างๆนะคะที่จะดูดสิ่งเจือปนออกไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ทำการอบแบบหมุนเวียนนะคะ ก็คือข้าวเนี่ยจะมีการผ่านความร้อนแค่ช่วงระยะเวลาเดียวนะคะแล้วก็จะวิ่งผ่านไปอยู่ที่ลมเย็น แล้วก็ลงมาเจอความร้อนใหม่ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นการทำให้ข้าวเนี่ยไม่เครียดก็คือไม่ได้ลดแบบอัดแรง เพราะว่าข้าวเนี่ยถ้าอัดความร้อนมากเกินไป มันก็จะเกิดความตึงเครียดของตัวข้าวเนาะแล้วก็จะแตกได้หรือว่าเกิดความเสียหายได้ ซึ่งเราก็ให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะ ซึ่งมันเป็น detail ที่ต้องใช้ความแม่นยำในการออกแบบ แล้วก็ความแม่นยำในการผลิตมากๆ ถึงจะได้ออกมาเป็นนวัตกรรมในลักษณะนี้
ช่วงหน้ามารับชมกันต่อถึงแนวคิดและวิสัยทัศน์ในการช่วยเหลือสังคม และการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาการเกษตรไทย ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงนี้เรามาติดตามกันต่อถึงแนวคิดในการดำเนินธุรกิจ ควบคู่ไปกับการช่วยเหลือสังคม รวมถึงวิสัยทัศน์ที่ต้องการพัฒนาภาคการเกษตรไทย โดยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตร ฝีมือคนไทยมาตรฐานญี่ปุ่นกันค่ะ บริษัท ซี แอล พี Engineering จำกัด มุ่งมั่นสร้างความยั่งยืน ปลูกรากฐานชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรและคนไทย ให้อุดมสมบูรณ์ทั้งกายและใจ โดยนวัตกรรมที่สร้างจากความเข้าใจ พร้อมแบ่งปันองค์ความรู้ที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพื่อเพิ่มคุณค่าผลผลิต ต่อยอดมูลค่าเป็นสินค้าและผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรรม นำไปสู่ความยั่งยืนตั้งแต่ต้นน้ำสู่ปลายน้ำอย่างแท้จริง
นอกจากนี้เนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาในการที่จะทำเป็นโครงการรวม ก็ประกอบให้ทั้งลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการอะไร เราก็มาสร้างเป็น solution ให้กับลูกค้า บางพื้นที่อาจจะต้องการสินค้าที่ต่างออกไป หรือว่าข้าวของบางพื้นที่ไม่เหมือนกัน ด้วยความที่เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี อยู่กับเรานะคะ มี engineer อยู่ร่วมประมาณ ยี่สิบ กว่าท่านนะคะ ที่ช่วยกันการช่วยออกแบบแล้วก็ทดสอบเครื่องจักรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ทำให้อันนี้เป็นเป็นจุดแข็งของเราที่ให้ลูกค้าเนี่ย สามารถเป็น partner ร่วมกันพัฒนาสินค้าไปกับเราได้ เครื่องสีข้าวเนี่ยจริงๆเป็นเครื่องที่เป็นกระจกสะท้อนว่าข้าวที่เข้ามาดีหรือไม่ดีมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาเราเอาเครื่องสีข้าวของทุกแบรนด์มาเรียงกัน แล้วบอกว่าเครื่องนี้สีข้าวอันนี้ดีสีข้าวอันนั้นดีเนี่ยเขาเรียกว่า factor มันเยอะมันอาจจะเทียบยาก ถ้าถามเราว่าคุณภาพเครื่องสีเราเมื่อเทียบกับของคนอื่นเนี่ยทำไมเราถึงมั่นใจในนวัตกรรมของเราเนี่ยค่ะหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของมาตรฐานการผลิต คือโรงงานเราเนี่ยอยู่ภายใต้มาตรฐานระดับสากล รวมถึงวิธีการออกแบบแล้วก็ผลิตสินค้าตั้งแต่ การผลิตในโรงงาน เราผลิตชิ้นส่วนเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่าความแม่นยำในการผลิตในการออกแบบเนี่ยของเราคือมีความแม่นยำสูง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือความใช้งานง่าย ถ้าในมุมของลูกค้าเนี่ยคือใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน setting ทีเดียวปุ๊บคุณเอาเข้าไปใส่แล้วก็ออกมาได้เลย นะคะ ด้วยระบบที่เราเลือกพยายามจะเลือกระบบที่ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า อย่างในรุ่นที่เป็น หนึ่งร้อย กิโล ซึ่งเป็นรุ่นเอ่อ Product Hero ของเรานะคะ ซึ่งตัวนี้เราก็ขอทั้งบัญชีนวัตกรรม มีอนุสิทธิบัตรในหลาย ๆ ฟังก์ชันนะคะ แล้วก็ไปประกวดหลาย ๆ ที่ก็จะได้รางวัลกับตัวนี้เนี่ย คือเราใช้ระบบใบพัดหมุนเหวี่ยงนะคะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้ผู้ใช้เนี่ยใช้งานสะดวกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับระบบลูกยางที่หลาย ๆ เจ้า หรือว่าในท้องตลาดเนี่ยมีกันค่อนข้างแพร่หลาย รวมไปถึงการควบคุมต้นทุนของอะไหล่ต่างๆ ที่เราคำนวณมาให้แล้วว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ทำให้ลูกค้ามีกำไรแล้วก็มีรายได้เพิ่มได้แน่นอน ในกลุ่มของนวัตกรรมสร้างข้าวคุณภาพเนี่ยเป็นสินค้าที่เกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนอยู่แล้วตั้งแต่ วัตถุประสงค์แรกของบริษัทเราด้วยนะคะ ซึ่งเราได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในโครงการนาแปลงใหญ่นะคะ ตั้งแต่ประมาณช่วง สอง ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นโครงการแรกที่เราได้เข้าไปร่วมทำงานกับทางภาครัฐเนี่ยก็ทำให้เราเห็นการพัฒนาของแต่ละพื้นที่นะคะว่าพอมีโรงสีเข้าไปปุ๊บชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง พัฒนาต่อยอดไปในหลาย ๆ แง่มุม ตรงนี้เกิดประโยชน์มาก เพราะว่าพื้นที่ที่อยู่ตามขอบชายแดนต่างๆเนี่ยค่ะอยู่ห่างไกลทั้งจากแหล่ง ไฟฟ้าแหล่งอาหารแล้วก็หลาย ๆ อย่างนะคะ กว่าจะได้ข้าวมาก็ต้องแบกขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นไป เพราะฉะนั้นการที่เราทำให้มีโรงสีอยู่ที่โรงเรียนนะคะ มันทำให้เขาเนี่ยปลูกข้าวบนนั้นได้เอง แล้วก็เอามาสีข้าวได้เอง รวมไปถึงมีแกลบมีรำที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารพื้นฐานเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเริ่มที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ไม่ใช่เพียงแค่ในโรงเรียนเขานะคะ ชุมชนรอบข้างก็สามารถมาใช้บริการได้ ซึ่งโครงการนี้เราก็ได้ทำไปทั้งหมด สี่สิบ ที่ค่ะ ก็ถือว่าจริงๆ ซี แอล พี เนี่ยถ้าในวงการข้าวนะคะ ก็เราถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่แต่เรามีความตั้งใจที่จะเป็นแรงผลักดันให้กับเกษตรกรทุกท่านจริงๆ เราอยากที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนว่าเฮ้ยลองเปิดใจ ลองพูดคุยดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว โอกาสในชีวิตอ่ะมันน่าจะมีมากกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ เพราะฉะนั้นเราพร้อมที่จะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็ยังไงก็ฝาก ซี แอล พี ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโชค ศรีราชครับบกสสามครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เค ซี Machinery ครับวันนี้ก็มาเที่ยวโรงงานของน้ำมนต์ครับ ศรีราชเหมือนกันครับน้ำมนต์ทำเกี่ยวกับ เครื่องสีข้าวเครื่องอบข้าวเครื่อง ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวครับน่าสนใจหลายอย่างครับ เป็นโรงงานที่มาช่วยพัฒนาหลายๆอย่างของ เกษตรของไทยครับแล้วก็วันนี้มีมีหลายๆอย่างให้เราดูเลยครับเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆซึ่งใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นมาช่วยลดต้นทุนหรือว่าเพิ่มมูลค่าให้สินค้าเกษตรของไทยครับรางวัลที่นี่ของน้ำมนต์นี่หลายสาขานะครับหลายหลายกระทรวงหลายกรมเหลือเกินฮะ จริงๆอยากให้เพื่อนๆหลายๆคนมาเที่ยวครับแล้วก็เป็นโรงงานที่มาตรฐานครับแล้วก็แล้วก็มีน้ำมนต์มีคุณพ่อที่เก่งมากครับแล้วก็นี่แหละครับต้นกำเนิดของเกษตรกรไทยจริงๆครับ อ๋อ
พี่โชคเรามาดูเรื่องราวนะคะเรื่องราวของ
อ่า
ซีแอล พี นะคะว่า ซี แอล พี เนี่ยเป็นกลุ่ม
ซี พี Group
นะคะ ที่เชื่อว่าเกษตรกรไทยและคนไทยทุกคนสามารถสร้างความยั่งยืนพร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทั้งกายและใจนะคะให้เกิดขึ้นจริงได้ไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าวันนี้นะคะ word นี้ชอบมากนะคะ wording นี้ empowering a better life นะคะซึ่งอันนี้ถ้าคนที่เขารู้สึกจริงๆเนี่ยเขาจะทำออกมาด้วยใจแล้วผู้รับเนี่ยค่ะจะรับได้ในสิ่งที่ผู้ให้เนี่ยต้องการจะสื่อนะคะซึ่งทาง ซี แอล พี เนี่ยได้ทำ มาตลอดระยะเวลานะคะดูตั้งแต่ปี สี่แปด ห้าหก หกหนึ่ง หกห้า นะคะแปลว่าอะไรคะประสบการณ์ที่ถูกสั่งสมมาเนี่ยจะทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยกล้าแข็งขึ้นในอนาคตค่ะ
เกือบยี่สิบปีครับ
พลาดไม่ได้สัปดาห์หน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่บริษัท เค ซี ซี Machinery ผู้นำเข้าเครื่องจักรฮุนไดสำหรับงานก่อสร้างทางการเกษตรค่ะ ถ้าทุกคนร่วมกันคิดร่วมกันสร้างชัดเชื่อนะคะว่าภาคการเกษตรของไทยต้องพัฒนาและเติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนค่ะ สำหรับตอนนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้ว คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และเพจ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะคะ วันนี้ฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ